พร้อม
ทุกคนพร้อมกันไหมครับ quest ในรอบนี้นะครับ quest ในรอบนี้ก็คือ ทำอะไรอยู่นะครับผมก็คือให้ฆาตกรเนี่ยพูดคำว่า ฮัลโหลทำอะไรอยู่ก่อนที่จะฆ่านะครับผมถ้าพูดไม่จบประโยคก็คือถือว่าฟาวเลยนะครับส่วนคนที่หนีเนี่ยก็ต้องตอบว่าเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะครับ เอาเว้ย
ก็เป็น crewmate ด้วยวะเฮ้ย
อ้าว
ไอ้บอส
ใครเป็นเอ่ย
กระผมเอง สีชมพู
สีชมพูให้มันเป็นสีชมพู
อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว
ก็ให้หัวใจของเราได้รู้
ไปไหนแล้ววะ หายไปด้วยต่อหน้าต่อตาเลย เอ๊ะฮัลโหลครับทำอะไรอยู่
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
ต่อหน้ากูเลย ต่อหน้ากูเลย กูไม่อยู่แล้ว
ไปไหนกันหมดนะ
เฮ้ย
ไอ้ไปไหนแล้ววะ
สีอะไรเป็น
เฮ้ย
สีส้มสีส้มเป็นสีส้มเป็น
สีชมพูเป็น
สีส้มเป็นสีส้มเป็น
โอโจ้ด้วยเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเหมือนเดิมโอโจ้
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยว่ะ
สีอะไรเป็น
สีชมพูสีชมพู
สีชมพู
แล้วเอ้ยผมยังมีโควต้าอยู่ไม่เป็นไร ใครอยากกินโอโจ้บอกฮะเดี๋ยวไปซื้อให้ มาดิมึงรอบโต๊ะมาดิมึงรอบโต๊ะ
กูดาวอยู่กูดาวอยู่
มาดิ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 
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นใครไม่เห็นใคร
5 6 7 8 9 10
มึงนับแบบนี้เลยเหรอ
ทำ quest เนี่ย
quest นี้มัน5 6 7 8 9 10มันน่าจะอยู่แถวๆนี้
โอเคเพราะฉะนั้นกูจะไม่อยู่ตรงนั้นไอ้
เฮ้ยยังไม่มีคนโอโจ้อีกเหรอวะ
หมดนะ เฮ้ย สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ไปไหนแล้ว
โอโจ้ด้วยโอโจ้เดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยว่ะ
ฆาตกรแม่ง noob อ่ะ
เฮ้ยปิดประตูได้นะบอสลืมเปล่าปิดประตูขังได้เลยนะ
ลืมแน่เลย
ต้าแถวนั้นมันมีอะไรอะข้างบนอะ
เอ้ยข้างบนตรงไหนนะ
ต้าสายไฟตรงนี้มันก็ดูยุ่งๆอยู่นะว่าไหม
ไม่ได้กิน
อุ้ย ฮัลโหลก่อนนะฮัลโหลนะเฮ้ยหลุด
โอเจอด้วยฮัลโหลเจอด้วยนี่ไง ฮัลโหลทำอะไรอยู่
ไม่ได้แพ้แล้วแพ้แล้วฆ่าก่อนพูด
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
ฆ่าก่อนพูดจบ
ให้เขานิดนึงเมื่อกี้จังหวะมันเหลื่อมนิดเดียวเอง
ไม่ได้
นี่สายช่วยเต็มที่เลยนะเนี่ย
มันฆ่ากูก่อนพูดจบอะ
ยังไม่ทันกินโอโจ้เลย
นี่อะไร
เอาไอ้มีมลัดดาแลนด์ดีกว่า
อะไรวะลัดดาแลนด์
กูไม่ออก เอาอะไรแดก
ได้เรื่องได้เรื่องฆาตกรพูดว่ากูไล่มึงออกคนหนีก็ต้องพูดว่ากูไม่ออกออกแล้วกูละอะไรแดก กูไม่ออกก็พอกูไม่ออกก็พอ เฮ้ยเอาว่ะ
เธอพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฆาตกรพูดว่ากูไล่มึงออกส่วนคนหนีพูดว่า กูไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ไม่ออกเฉย
ตาไม่ ออกกูไม่ออกกูไม่ออก
กูไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ออก เอาตายหาไปแล้ว
ทำไมกูต้องตายคนแรกของเกมวะเนี่ย
สีไหนเป็น
สีดำสีดำเป็น
ไม่จริงไม่จริงสีชมพูเป็นสีชมพูเป็นแน่
สุเสียเป็นนะพี่
ปิดประตูแล้วคิดว่าไงครับ
ประตูตีแมวเหรอ
รอฟังได้เลย
ผมไม่มีโควต้ากดแล้ว
ตาไม่เอา feeling หน่อยเลยอ่ะไม่รอให้เขาพูดแบบกูไม่ออกหน่อยเลยเหรอ
เฮ้ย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 กูโดนกูโดนแน่กูโดนแน่กูโดนแน่เขามุดท่อแล้วเขามุดท่อแล้วไม่รู้
ไหน
ไม่รู้
มีศพว่ะ
กูไม่ออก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 
เออกูไม่ออก
ประเด็นคือกูโดนขัง
เออสวยสวยสวย
ไม่ตอนแรกบอกกูไม่รู้
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ออก
เฮ้ยปิดประตู
อุ้ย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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ เฮ้ยกูไม่ออก no
เพื่อนจะไม่ออก
ไม่รู้ไม่มีโควต้าไม่มีโควต้ากดแล้ว
มีคนใช้ไม้หมดแมปแล้ว
อุ้ยกูโดนปิดประตู กูไม่ออกกูไม่ออกกูออกจะได้แดก
ไอ้ตาไม่พูดอ่ะ ไล่มึงออก ไล่มึงออกไล่มึงออก
กูไม่ออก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  กูไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ออกไม่ออก
ไหนวะ
ไม่พูดเลย
กูอยากตามดูอ่ะอุ้ยอุ้ย
กูไม่ออกกูไม่ออกกูไม่ไปแล้วอ่ะ
เออสวยออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
กูหลุดแล้ว
จะเสร็จแล้วไปรอประตูเลย
กูไล่มึงออก
เฮ้ย
ไอ้วะ
เฮ้ย มึงโดนไล่ออกอ่ะบุญมึงโดนไล่ออก
ไป
กลับมาจ้าจ้า เออเอาแล้วเฮ้ยต้องพูดก่อนนะพูดก่อนนะอุ้ย
เขาพูดแล้ว
ต้องพูดอีกทีหนึ่ง
เอาเพียนเหยื่อหรือเปล่า
ไม่น่ารอดกูช่วยมึงเต็มที่แล้วเว้ย ตาจะจบแล้วนะอุ้ยหลุดเฉยหลุดเฉย ระวัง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 เออหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเออ กูขออนุญาตเสนอโอไมวะโมชินเดรุแล้วคนที่หนีก็ต้องนานี้เฮ้ยภาพสุดท้ายกูขอยืนเรียงกันเลยได้ไหมเท่ดี
จริงๆมันควรเป็นเรื่องไอ้นี่เว้ยเรื่องที่นั่น
โจโจ้
โจโจ้แต่มันมีตรงนี้เข้าสุดแล้วไง ตรงไหนข้างล่างเหรอหันซ้าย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 
ฟังผม
ไปเออสีเขียวมาใกล้ๆสีเขียวมาใกล้ๆเออ เออมากูขอให้กูได้เป็นเถอะตาเนี่ยจริงคนอื่นจะได้ไม่ลำบากกูจะพูดทุกคนที่เจอเลย
โอ้ยอย่าโง่
โอ้ยเย็นเท่
ไม่ได้เป็นอีกแล้วเนี่ย อะไรวะ
ว่าต้องมีสักคน กูเฟิร์นแน่
วัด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 
โอ้ไม่วะ โมชินเดรุ
นั่นไง
โอเว่นมึงยังไม่หนานี้อีกเหรอจังหวะเนี้ยอุ้ย พิชา
สีอะไรเป็น
สีอะไรเป็นสีอะไรเป็น
สีเขียวสีเขียวเป็นสีเขียวเป็น
สีเขียวสีเขียว
นานี้นานี้นานี้
นานี้
ที่หมายแล้วไม่กินลงแล้วเนี่ย
นานี้นานี้
เอ้ยโหแม่งพอดีมากจังหวะนั้นกูกำลังจะพูดแล้ว
สีอะไรวะ
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
เชื่อผมเลยไอ้
เฟิร์นเดี๋ยวเราพูดให้เดี๋ยวเราพูดให้เธอเองเฟิร์นคิดว่าไง เฟิร์นถ้าสมมติประตู storage มันปิดแบบนี้เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นไปได้ไหม นานี้นานี้ใหญ่เลยว่ะนานี้นานี้นานี้วะ
ปิดปิด8 วิรอ8 วิ
โอ้ไม่วะโมชินเดลึ สวย
สวยจัด
สวยจัด
นานี้ก่อนเลย
ว่าไงบุญ
อ่ะมา
เอ้ยโหไม่เอาดิ เราแคมป์อ่ะ
ใช่ผมไปเข้าค่ายมาเลยแคมป์
โอ้ไม่วะ เอ้ย
โน
ผมอยู่
บอสว่าไงวะทรงผมเท่ดีว่ะ
โน
บอสประตูมันล็อกบอส คิดว่าไงประตูมันล็อก บอสมันล็อกประตูอ่ะ ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี
ด้วย
โอ้ไม่วะโมชินเดรุ จ๊ะเอ๋ เอ้าประตูปิดพอดีเลยต้า
นาดีเจต้าเบามากอะ
กู
ไปแล้วไปแล้ว
อันแน่โอ้ไม่วะโมชินเดรุ สวยเฮ้ยไม่ได้เก็บหมดแล้วเนี่ย
ไอ้หลวงพ่อหลวงพ่อ
จ้าเอ๋
นานี่นานี่ นานี่นานี่
โอ้ไม่วะโมชินเดรุ
もう死んでいる。
นานี้นานี้
เดินเดินลงผมลงผม
เสร็จหมดแล้วอะที่รู้ว่าแอบแล้ว
เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย หาไม่เจอ
ไว้สุดท้ายแล้วไว้สุดท้ายแล้ว
ไม่ ไม่
กูเดินล่ามึงเลยเนี่ยมัน
เย้
เฮ้ย อะไรกันครับ
รอดแล้ว
ชนะวิกตอรี่
หาไม่เจอเฉย
อยากรู้ป้ามันอยู่ตรงไหนอยู่คาเฟ่
คาเฟ่เลยเหรอ
ใช่
ว่างเกินตรงนั้นน่ะ
ประเด็นคือมึงปิดประตูอัดหน้ามาหลายรอบแล้วจนแบบมันออกมันเข้ามันออกมันเข้า
ใช่เหรอ โอเคครับทุกคนเจอกันครับวันนี้
เดี๋ยวคุณว่าแล้วคลิปคุณจะไปลงไหนเนี่ย
บันเทิงว่ะ YouTube ดิรออะไรอ่ะ